คลิปนี้นะคะจะมาชวนฉลองค่ะให้กับยอดผู้ติดตาม IG ของน้องลิซ่า blackpink กันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าผ่านมาเพียงแค่ 15 วันเท่านั้นค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ IG ของเธอค่ะก็มีผู้ติดตามนะคะแตะทะลุ 72 ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งก็ส่งผลให้เธอนะคะมีผู้ติดตามแซงหน้าค่ะ นางแบบสาวชื่อดังอย่างคุณจีจี้ฮาดิอีกแล้วด้วยนะคะ หลังจากที่เพิ่งจะแซงนะเดวิดเบคแฮมไปนะคะ แล้วก็นักร้องสาวชากิล่าไปด้วยนะคะ เมื่อประมาณ 10 วันก่อนค่ะ มาวันนี้ค่ะเธอมีผู้ติดตาม IG นะคะ 72 ล้าน follower ค่ะทำให้มากกว่า จีจี้ฮาดิไปแล้วนะคะ ก็เลยทำให้ IG ของน้องลิซ่าค่ะ ขยับจากอันดับที่ 37 ของโลกนะคะ ขยับขึ้นมาค่ะ เป็นอันดับที่ 36 แทนนั่นเองนะคะ ส่วนในระดับเอเชียค่ะ เธอยังคงอยู่ในอันดับที่ 3 เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า ช่องว่างค่ะมันลดลงแล้วนะคะ ห่างจากอันดับที่ 2 ค่ะ อย่างคุณปริยังกาโจปานะคะ เมื่อ 15 วันก่อนเนี่ยห่างกัน1ล้าน3แสนนะคะ ตอนนี้ค่ะลดลงแล้วนะคะ เหลือประมาณล้านหนึ่งนะ ก็เรียกได้ว่านะคะรวดเร็วมากๆนะคะในการเพิ่มขึ้นนะคะของผู้ติดตามค่ะ แล้วก็ในด้านอิทธิพลทางด้าน IG ในระดับโลกของเธอค่ะ แบบรวมทุกสาขานะคะ ตอนนี้ค่ะ IG ของน้องลิซ่าค่ะ ก็อยู่ในอันดับที่ 9 ของโลกด้วยนะคะ แต่ว่าถ้านับเฉพาะสาขานักร้องนะ ก็ต้องบอกว่าก็อันดับดีมากๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะอยู่ในอันดับที่ 3 นะคะ ผู้ทรงอิทธิพลค่ะ แล้วก็มี engagement ดีๆ นั่นเองนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะก็เลยอยากจะมาชวนฉลองนะ ให้กับ IG ของน้องลิซ่า blackpink นะคะอ๋อแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็มีข่าวดีไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ เพราะว่า Money นะคะใน Lily Film Official ของเธอค่ะ ก็มียอดวิวนะทะลุนะคะ 10 ล้านวิวไปด้วยนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้ก็เป็นวันดีๆค่ะ มีแต่ข่าวดีๆนะคะ มาให้เราเนี่ยเสพกันแต่เช้าเลยนะแอดก็เลยเอามาอัปเดตนะให้ดูนะคะ ยอดผู้ติดตาม IG ของน้องลิซ่าค่ะ แล้วก็อีก 3 สาวตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะเจนนี่ตอนนี้ 61 ล้านกว่านะ แล้วก็พี่ซูค่ะ 54 ล้าน8แสนกว่านะคะ แล้วก็โรเซ่ค่ะ 54 ล้าน2แสนกว่านั่นเองค่ะ ก็มาฉลองเนาะให้กับ IG ของน้องลิซ่ากันได้เลยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า